หายเงียบไปหลายปีถูกแจ้งความเบี้ยวค่าเช่าค่ะ ชีวิตล่าสุดอุ่นเรือน ราโชตินอกบทลำดวน เป็นคุณแม่ลูกสองสวยขึ้นเป็นกองค่ะ สองภาพหน่อยอุ่นเรือน หรือลำดวนบางรักซอยเก้ามาในลุคใหม่สวยใสขึ้นกว่าเดิม หุ่นฟิตที่เคยอวบจนเป๊ะเข้ารูปดีงามที่สุดค่ะ กลายเป็นหนึ่งในโลโก้ของนักแสดงผู้รับบทสาวใช้ไปแล้วสำหรับหน่อยอุ่นเรือน ราโชตินักแสดงสาวมากความสามารถที่มีบทบาททางการแสดงที่โดดเด่น โดยเฉพาะในซิทคอมเรื่องบางรักซอยเก้ารับบทเป็นลำดวน สาวใช้สุดฮาในบ้านของแป้ง ซึ่งปัจจุบันนั้นหน่อยอุ่นเรือนยังคงมีผลงานละครซิทคอมมาให้ชมกันอยู่เรื่อยๆ โดยบทที่ได้รับคาแรคเตอร์ก็จะแตกต่างกันออกไป แล้วก็ต้องบอกเลยว่า ในตอนนี้นั้นหน่อยอุ่นเรือนแตกต่างจากตอนเล่นเป็นลำดวนบางรักซอยเก้ามาก จากหุ่นเดิมอวบอัน ในปัจจุบันหุ่นสวยเสียหน้าตาสวยใสขึ้นมาในลุคใหม่ฉบับอัปเกรดแล้วล่ะค่ะ โดยเคยตกเป็นข่าวจากกรณีผู้เสียหายนามสมมุติว่าคุณเอ ซึ่งเป็นเจ้าของอาคารแห่งหนึ่งได้เข้าแจ้งความที่สน.มีนบุรี หลังถูกดาราตลกหน่อยอุ่นเรือน ราโชติหรือลำดวนจากซิทคอมดังบางรักซอยเก้าร่วมกับสามีเช่าอาคารเพื่อทำร้านอาหาร โดยมีระยะเวลารวมเกือบสองเดือน ทางนี้ทางด้านสามีและดาราตลกซิทคอม ได้ยอมรับเบี้ยวค่าเช่า